ยกเลิกเรื่องของการแจกเงินนะฮะ แจกเงินหมื่น ผมเคยนำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะเรื่องแจกเงินหมื่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับพอเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่สิ่งที่ตามมาก็คือทั้งสส สวครม.ชุดเก่าและชุดใหม่ทั้งชุดเศรษฐาและอุ๊งอิ๊งจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณที่กำลังออกอาการรัฐบาลก็ออกอาการหนักเลยทีเดียว
พอมีสถานการณ์ของ tariff แล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ของ เอ่อทั่วโลกมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็เลยต้องฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมนะเดี๋ยว final ยังไงจะรีบบอก
แต่เขาเหมือนติดอ่าติดฟันธงไปแล้วว่าอาจจะต้องยกเลิกเนี้ยเขาก็เลยใจเสียกันไปแล้วอะค่ะตรงเนี้ยค่ะ
จริงเราเราเรากำลังคือเราหาวิธีทางกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ผลมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่ได้ cancel หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะก็เดี๋ยวรอ ฟังความเห็นให้ครบแล้วก็จริงๆก็ก็พยายามผลักดันในทุกแง่มุม
มันสามารถ
มันจะปรับ
ไปใช้
รูปแบบได้ไหม
อ่าคนละครึ่งแบบเดิมที่สมัยรัฐบาลเดิมใช้
มันมีมันมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหลายอันนะคะที่ต้องช่วยกันหลายด้านเพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจที่มันกระทบทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องใช้ทั้งเม็ดเงินใช้ทั้ง นโยบายต่างๆที่จะกระตุ้น ทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ช่วงอายุใดสรุปทั้งหมดเพราะแผนเดิมเราเราจะแบ่งเป็นช่วงอายุใช่ไหมคะ อันนี้มันต้องทั้งหมด
สรุปก็คือยังมีแต่อยู่ที่ว่าจะปรับวิธีการแบบไหนให้เหมาะสม
อันนี้ขอรอฟังความคิดเห็นก่อนว่ายังไงบ้างแต่ว่าจริงๆเราเรายังไม่ได้ยกเลิกอะไร
ดิจิตอลไปต่อหรือว่าทบทวนยังไงไหมคะ
ทบทวนค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ตอบทบทวนค่ะ
ก็เรียนนะครับว่าเราก็ขอขอชะลอไปก่อน ก็จะรอจะไปจนกว่าเราจะดูว่าสถานการณ์มันเหมาะสมครับอันนี้เมื่อวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนมีหลายเครื่องเพื่อเป็นข้อจำกัดนะครับทุกคนก็บอกแล้วว่า จี ดี พี เนี่ยมันถูกข้อจำกัดทั้งภายนอกประเทศด้วย นะครับและกระทบเข้ามาในภายในประเทศเราจึงต้องปรับปรับแผนการใช้เงินไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าไม่มีเงินหรือมีเงินครับแต่วันนี้เราคิดว่าเราอยากจะน่าจะให้เกิดการจ้างงานเพราะมีหลายส่วนที่ที่ทำงานโดยเฉพาะ เอ็ม บี เนี่ยการจ้างงานอาจจะหายไปเราก็จะมาหนุนที่การจ้างงานก่อนเพราะนั้นก็ต้องรอดูเหตุการณ์ที่เหมาะสมครับ
นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคือการกระจายเม็ดเงิน หนึ่งหมื่น บาทลงไปสู่มือพี่น้องประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ราว ห้าสิบ ล้านคนนั่นหมายถึงเม็ดเงิน ห้าแสนล้านถูกอัดกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทยระลอกแล้วระลอกเล่า
เงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตนี่ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้ครับผมก็คิดว่าไปช่วยเหลือคนลำบากดีกว่าครับ
แต่จริงๆพี่ก็เดือดร้อนนะพี่อยากได้
ก็ขอขอชะลอไปก่อน จะไปจนกว่าเราจะดูว่าสถานการณ์มันเหมาะสมครับ
จริงๆก็ก็พยายามผลักดันในทุกแง่มุม
มันสามารถ
มันจะปรับ
ไปใช้
รูปได้ไหม
ของคนละครึ่งแบบเดิมที่สมัยรัฐบาลเดิมใช้
มันมีมันมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหลายอันนะคะที่ต้องช่วยกันหลายด้านเพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจที่มันกระทบทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องใช้ทั้งเม็ดเงินใช้ทั้ง นโยบายต่างๆที่จะกระตุ้น ทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ช่วงอายุใด
สรุปก็
ทั้งหมดเพราะแผนเดิมเราเราจะแบ่งเป็นช่วงอายุใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ต้องทั้งหมด
สรุปก็คือยังมีแต่อยู่ที่ว่าจะปรับวิธีการแบบไหนให้เหมาะสม
อันนี้ขอรอฟังความคิดเห็นก่อนว่ายังไงบ้างแต่ว่าจริงๆเราเรายังไม่ได้ยกเลิกอะไร
ได้เงินหมื่นยัง ได้เงินหมื่นยัง
ขอชะลอไปก่อน
เงินห้าแสนล้านถูกอัดกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทยระลอกแล้วระลอกเล่า
รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ย ตัดงบพัฒนาประเทศไปแล้ว ประเทศเศรษฐกิจมันถึงพังไง
ค่ะ
แล้วก็เอาเงินไปแจก
ค่ะ
แจกแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากหายไปกับสายลม บังเอิญแจกแล้วยังไม่พอใจไม่สะใจเพราะมันแจกได้แค่ล็อตแรก
อ่ามันยังไม่ครบลูปที่เขา
เขาอยากจะวางแผน
เพราะว่ามันตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปอ่ะใช้เงินเยอะมาก
เพราะฉะนั้นล็อตที่หนึ่งเนี่ยแจกแจกคน
อ่ากลุ่มเปราะบาง
กลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มาผู้สูงอายุ
นี่แหละกลุ่มผู้สูงอายุนี่แหละทำให้เขาพลาด ได้ใจเพราะ พอเขาเอาเงินไปแจกแล้วมันไม่พอ อยากจะได้เงินเยอะก็ไปตัด ไปตัดไอ้นี่แหละห้าธนาคารคือธนาคาร ธกส
อืม
ธกสเนี่ยสามหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านธกสเนี่ยเป็นเงินที่เกิดจากหนี้จำนำข้าว ถ้าคุณแอนกับท่านผู้ชมจำได้นะครับอันตารางที่มีเนี่ย
ค่ะ
ธกสเนี่ย เอาเงินออกมาใช้สำหรับการจำนำข้าวเนี่ย รัฐบาลไทยเราเสียเจ๊งไปเนี่ยประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
ขายข้าวคืนมาได้สัก สองแสน ถึง สามแสนล้านเป็นหนี้อยู่ประมาณสัก ห้าหกแสนล้าน
โอ้
ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณก็ตั้งงบในสมัยแรกๆเนี่ยชดเชยประมาณปีละ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านให้กับธกส เป็นเงินที่ต้องเอาไปใช้หนี้พร้อมดอกเบี้ยเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังๆเนี่ยก็ลดลงตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้าน ใน สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านก็ไปผ่อนชำระธกสเหมือนเราผ่อนบ้านเราก็ต้องชำระแบงก์อ่ะ
ใช่
เนี่ยสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ย
อืม
กฎหมายห้ามไปตัดเพราะว่า ห้ามเบี้ยว ห้ามเบี้ยวหนี้เดี๋ยวมันจะเสียวินัยการเงินการคลังรัฐบาลก็บอกถ้าอย่างนั้น ไม่มีเงินจะแจกแล้วก็เลยไปตัด สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านนี้ออกมา
ค่ะ
แล้วเอาไปแจกในงบสูงอายุ สี่หมื่น ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็มีธนาคารอาคารสงเคราะห์ เอส เอ็ม อี Bank
ตามตามหน้าจอ
ตามหน้าจอเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้ว สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับก็เอาเม็ดเงินเนี้ย พูดง่ายๆ หาจากทุกที่แล้วหน้ามืด
มันไม่รู้จะไปเอาตรงไหนแล้วอ่ะก็เลยต้องมาตัดในส่วนนี้ที่จะไปใช้หนี้แบงก์รัฐ
หยุดจ่ายหนี้ซะ ซึ่งรัฐบุญห้าม อ่าเพราะละถ้าเรา ถ้าเราเลิกใช้หนี้เนี่ยเราไม่ยอมใช้หนี้นะครับเบี้ยวหนี้เนี่ย ถามว่าวันหนึ่งเนี่ยเจ้าหนี้จะเชื่อถือไหม ไอ เอ็ม เอฟ จะเชื่อไหม
อืม
World Bank จะเชื่อไหม
มันมันเหมือนกับแบบว่าเราจะต้องจ่ายสมมุติเป็นหนี้บ้านอะทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหรือรถก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเดือนหนึ่งเราดันไม่จ่ายเนี่ยมันส่งผลต่อเครดิตเราแล้ว
เครดิตเราถูกต้องและอันนี้คืองบทั้งปีเลย ทั้งหมดเนี่ยสามหมื่นห้าพันล้านเนี่ยปีปีละสามหมื่นห้าพันล้าน
ค่ะ
ไม่จ่าย ปีนี้ไม่จ่ายหกแปดนี่ไม่จ่ายเฉยๆเลย
อืม อืม
ไม่จ่ายแล้ว ผิดกฎหมายละ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เขาห้าม
และที่ลามปามไปถึงคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีท่านใดหรือคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ไปรู้เห็นเป็นใจ ให้กระทำความผิด ตามหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสองนั้น หรือรู้แล้วว่าจะมีคนทำอย่างนั้นแล้วไม่ยับยั้ง ตัวท่านรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีนั้น ก็จะต้องร่วมรับผิดไปด้วยแล้วก็ ต้องพ้นจากตำแหน่งทางคณะ รักษาการไม่ได้ด้วยนะครับ ห้ามไม่ให้รักษาการเลยพ้นแล้วพ้นเลย แล้วแล้วจะให้ใครเป็นคณะรัฐมนตรีให้ประเทศในช่วงนั้นให้ปลัดกระทรวงครับ ให้ปลัดกระทรวงแต่ละกระทรวง รักษาการในตำแหน่งรัฐมนตรีของแต่ละกระทรวง แล้วก็เลือกกันเองว่าจะให้ใคร รักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาว่างเปล่าจากผู้ใช้อำนาจบริหารของประเทศ จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เข้ามารับหน้าที่ ซึ่งนี่เป็น มาตราเดียวที่มีบทบัญญัติอย่างนี้ไว้นะในรัฐธรรมนูญ ฉบับ สองห้าหกศูนย์ รัฐธรรมนูญฉบับอื่นที่เคยมีมาทั้งหมดยี่สิบฉบับ ไม่มี เพราะนั้นเรื่องนี้ผมก็จึงเห็นด้วยว่าเป็นเรื่องใหญ่ และไม่ว่าผลคดีจะเป็นอย่างไร ผมว่า น่าจะเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้ ผมไม่ได้คำนึงถึงผลนะครับคำนึงถึง กฎหมายในเรื่องนี้ปกป้องพิทักษ์ ประโยชน์ของประเทศชาติ ที่เงินงบประมาณของชาติแต่ละปีเนี่ยโอ้โห ก้อนใหญ่ มหาศาลเลย มันหมายถึงคุณภาพชีวิต ของพวกเรา ประชาชนแต่ละคนแต่ละคนด้วยครับ ถ้ากระบวนการแบบนี้ได้รับการ รับรู้รับทราบ เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติประชาชนจริง มันจะได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนให้คงรักษาไว้ถึงแม้ต่อไปจะมีการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่โดยวิธีใดของใครก็ตาม ขออย่าให้ลบล้าง กระบวนการปกป้องเงินงบประมาณของชาติของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี้ครับ ครับผมนี่ก็เป็นฐานฐานของกฎหมาย
มาถึงวันนี้นะคะกับเงินดิจิวัลที่ให้ประชาชนเนี่ยคอยเฝ้ารอ แต่สุดท้ายรัฐบาลพรรคเพื่อพ่อเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบนโยบายนี้ให้กับประชาชนได้เอาจริงๆเงินดิจิมอนออมเล็ตอะไรของมันเนี่ยตอนแรกที่แจกไประลอกแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหแรงกระเพื่อมกระแทกกระแทกกับการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่ากระเตื้องขึ้นได้เลยแม้แต่นิดเดียวนี่คือการทำนโยบายที่ไร้ซึ่งการในการทำนโยบายอ่ะนึกออกไหมเอาเงินมาจากไหนก็บอกว่าเนี่ยเราเอามาได้สุดท้ายบอกไม่กู้แล้วก็กู้แล้วก็ไม่รู้หาเหวอะไรทั้งนั้นเงินในคลังเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการแจกแล้ว รัฐบาลชุดนี้จะแถจนสีข้างถลอกเพื่อเอาเงินก้อนใหญ่สุดๆเนี่ยมาแจกโดยที่มันไม่ได้อะไรไม่ได้กระตุ้นอะไรเลยนี่คือปัญหาของการจัดตั้งรัฐบาลแบบดิวข้ามขั้วตบัดสัตว์ก็คือไม่สามารถส่งมอบนโยบายอะไรได้ทำอะไรก็ไม่ได้ตัดสินใจก็ไม่ได้ได้อย่างเดียวคือได้พาพ่อกลับมาที่บ้านโดยที่ทุกวันนี้ก็เหมือนแบบอยู่แบบล้อนหลังไปเรื่อยๆนะเกมการเมืองอันทุเรศทุรังทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยรัฐบาลเพื่อไทยไม่สามารถที่จะส่งมอบนโยบายที่ให้สัญญาตอนหาเสียงไว้กับประชาชนส่งให้ไม่ได้ ลดค่าน้ำลดค่าไฟลดค่าน้ำมันลดให้ไม่ได้แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าโอ้โหเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะลดได้นะมันติดตรงนั้นมันติดตรงนี้ก็ติดอะดิไอตอนที่มาบอกเนี่ยล่าสุดที่มาทำเป็นบอกว่าเนี่ยเราลดค่าไฟอะนะคะมันคือการเอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ยไปอุดหนุนในทุนมันไม่ได้การที่จะปรับแก้จากโครงสร้างแล้วก็ลดให้ประชาชนแบบลดจริงๆมันไม่ได้ลดแบบนั้นไงแล้วถามว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรแทนที่จะเอาเงินภาษีที่ประชาชนจ่ายไปเนี่ยไปหมุนเวียนทางเศรษฐกิจไปอุดหนุนอย่างอื่นไปทำให้ประชาชนสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้แต่ไปทำอะไรคะไปอุดหนุนในทุนให้ประชาชนใช้ไฟถูกลงนิดเดียวแล้วไม่พอขนาดนั้นทุกวันนี้ประชาชนยังต้องใช้ไฟแพงต่อไปอีกยี่สิบห้าปีเราก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยจ่ายค่า เอฟ ที ตลอดไปนี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยกำลังแบกรับ มีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย น้ำในน้ำมีมลพิษน้ำอีกทางนึงก็มีปลาหมอคางดำพืชผลไร่เศรษฐกิจก็คือตกต่ำจนประชาชนต้องเททิ้งเทขว้างธุรกิจเล็กๆมากมายก็คือตายหมดโรงงานใหญ่ๆก็เริ่มปิดตัวตอนเนี้ยภาษีทำรัฐบาลเพื่อไทยภัยสังคมไม่สามารถนัดวันเข้าไปเจรจาลดภาษีของทำได้ด้วยซ้ำอันเนี้ยเหรอคือรัฐบาลที่บอกว่าตัวเองเก่งรัฐบาลที่ตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพมีผลงานมาก่อน ไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือประชาชนทุกคนต้องกอดงานตัวเองไว้ให้แน่นคือต่อให้กอดให้แน่นแค่ไหนตอนนี้ก็เสี่ยงตุยไปด้วยกันทั้งนั้นประชาชนไม่ได้อะไรมันเศร้าใจนะเอาจริงๆมันเศร้าใจมากๆกับการที่ประชาชนเนี่ยพยายามที่จะเลือกคนที่เข้าไปพัฒนาประเทศเนาะแต่สุดท้ายก็โดนเตะตัดขาโดยการไปตบัดสัตว์ข้ามขั้วแล้วก็ทำตัวทุเรศทุรังสุดท้ายประชาชนไม่ได้อะไรพรรคเพื่อไทยก็คือภัยสังคมนะอย่างที่บอกว่าดิจิทัลไม่ได้แล้วก็ประชาชนก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี
ทักษิณชินวัตรฮะหลังจากที่ศาลทำการไต่สวนกรณีชั้น สิบสี่ ไต่สวนเองนะครับโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาศาลฎีกาทำการไต่สวนกรณีชั้น สิบสี่ เอง นะครับการไต่สวนก็จะเริ่มต้นในวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การไต่สวนรอบนี้ นะครับยังคงต้องใช้เวลานะไม่ใช่ไต่วันเดียวจบนะบางคนเข้าใจโอ้จบแน่นอนยังไม่จบ นะ ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนั่นคือประการที่หนึ่งนะไม่ใช่ว่าศาลไต่สวนวันเดียวจบพิพากษาได้เลยต้องใช้เวลาอยู่นะ นะฮะ บางคนบอกเข้าใจอย่างนั้นนะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เข้าใจว่าไต่สวนปุ๊บพิพากษาปั๊บพิพากษาวันเดียวกันเลยจับกุมผู้ต้องหาเลยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องใช้เวลาเย็นๆนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้เรื่องของชั้นสิบสี่ นะอย่าลืมนะเรื่องชั้นสิบสี่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะเป็นแพทยสภามีความเห็นตรงกันฮะ มีเรื่องผิดปกติทักษิณไม่ได้ป่วยจริงนะฮะก็มีการเอาผิดหมอแพทย์ที่เกี่ยวข้อง นะครับอย่างน้อยสองคนให้พักใบอนุญาตนะครับอีกหนึ่งรายก็ตักเตือนนะครับตอนนี้ สมศักดิ์นะก็ ดำเนินการรับเรื่องไว้แล้วนะก็จะดำเนินการตามกรอบคือสิบห้าวันนะก็ก่อนวันที่สิบสามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบแปด ในขณะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับในกรณีที่ศาลเรียกไต่สวนในกรณีเรื่องของชั้นสิบสี่นะที่ปรากฏว่าปปช.รับเรื่องไปนานแล้วล่าช้านิ่งเฉยนะใช้เวลาการดำเนินการตอนนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด เพื่อไปตอบกรณีนะให้รวบรวมพยานหลักฐานไปตอบกับศาลฎีกา ในกรณีเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลหลังจากที่ชาญชัยนะครับอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ ไปฟ้องศาลศาลยกคำร้องชาญชัยแต่ศาลเนี่ยรับเรื่องเองเพราะว่าศาลเห็นเชิงประจักษ์ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของจำเลยของโจทก์นะครับคือชาญชัยแต่เป็นหน้าที่ของศาล กับจำเลยฮะก็เลยมีการเรียกไต่สวนในกรณีดังกล่าวโดยตรง ที่บอกว่ามวยออกอาการตอนนี้เป็นยังไงนะทักษิณตอนนี้หายตัวเงียบนะทักษิณ where are you ทักษิณ where are you ทักษิณอยู่ไหนเมื่อสัปดาห์ก่อนทักษิณก็ไปโผล่นะร้านชมใต้ ของณัฐวุฒิสายเกลือไปฉลองวันเกิดเจ๊แดง นะครับไปกับสมชายวงศ์สวัสดิ์ไปฉลองวันเกิดแค่นั้นก็ยัง ไม่ค่อยชื่นมื่นเท่าไหร่พูดง่ายๆนะฮะในขณะเดียวกันสื่อต่างๆก็บอกว่าทักษิณต้องติดคุกเพื่อลูกนะก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาแหละในสถานการณ์ปัจจุบันแต่สิ่งที่เหตุเห็นตอนนี้คือ ทักษิณหายไปออกจากสื่อจนถูกตั้งคำถามว่า where are you ทักษิณ where are you ทักษิณอยู่ไหน นะครับทักษิณหายตัวไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งนอกจากเรื่องนี้ที่ออกอาการและเห็นชัดปกติทักษิณโอ้โหจะต้องเจอสื่อจะต้องกลางโอ้ยใครจัดการฉันจะ อย่างนั้นนะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนะนะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาของมัน ในขณะที่รัฐบาลของอิง ตอนนี้ทำไงฮะยกเลิกยกเลิกเรื่องอะไรฮะยกเลิกเรื่องของการแจกเงินนะฮะ แจกเงินหมื่น ผมเคยนำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะเรื่องแจกเงินหมื่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับพอเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่สิ่งที่ตามมาก็คือทั้งสส สวครม.ชุดเก่าและชุดใหม่ทั้งชุดเศรษฐาและอุ๊งอิ๊งจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย ทั้งทางแพ่ง ทางอาญานะฮะและ จะต้องเกี่ยวข้องกับวงตระกูลเหมือนสมัครสุนทรเวชด้วยนะย้ำเลยนะด้วยนะ ไม่ต้องแปลกใจหรอก นะที่เขาหยุดโครงการต่างๆโดยเฉพาะการแจกเงินบอกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทจะไปใช้โครงการอื่นเอาไม่แจกละ ที่ผ่านมาเขาทำตามสัญญาแจกไปสองยกก็คือสองยกละ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ความผิดมันสำเร็จไปแล้วนะ ผมทราบว่าในรัฐบาลสามสิบหกคนตอนนี้เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับร้อนๆหนาวๆหลายคนวิตกนะไม่ใช่วิตกทำไมวิตกจริต นะครับในขณะที่สว ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีการออกใบเรียกไป ห้าสิบแปดคน นะครับทั้งประธานวุฒิสภาทั้งรองประธานวุฒิสภา นะครับแล้วก็ดรณัฐพรโตประยูรไปยื่น นะฮะยุบพรรคภูมิใจไทย นะครับซึ่งก็ไปถามอนุทินอนุทินถามว่าณัฐพรคือใครอ๋อณัฐพรก็คือ อดีต นะครับที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดิน นะฮะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะฮะซึ่งตอนนี้ ชุลมุนชุลเกนะฮะทราบว่าก็มีการออกหมายเรียก นะจากกกต.
ไปยังนะ รัฐมนตรีเลขาธิการนะ พรรคภูมิใจไทย นะคนฝั่งน้ำเงินนะตอนนี้ถูกเรียกถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นแถวชุดแรกไปแล้วชุดสองกำลังมา และผูกพันกับนักการเมืองและพรรคการเมืองของพรรคภูมิใจไทย ในขณะที่สวฝั่งส้มหรือสว ที่เรียกตัวเองว่าสสว รุ่นใหม่พันใหม่เนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าจะรวบรวมรายชื่อทั้งหมด นะฮะ ของสวทั้งหมดห้าสิบคนขอไปห้าสิบคนใช่จะไปยื่น ให้สวสองร้อยคนหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยห้าม ไม่ให้ไปโหวตเรื่องขององค์กรอิสระ ถ้าไปโหวตองค์กรอิสระได้องค์กรอิสระเป็นฝั่งน้ำเงิน จะส่งผลทำให้ พรรคส้ม สวพรรคส้มสสพรรคส้มพรรคแดงครม.พรรคส้มพรรคแดงนักการเมืองพรรคส้มพรรคแดง จะต้องได้รับความเดือดร้อนก็เลยเป็นเกม นะอีกทางหนึ่งที่ชุลมุนชุลแกอิลุบตุบตับอิลับตับตุบ ซัดกันระหว่างส้มกับแดง แล้วก็น้ำเงินใครเป็นใครก็ไม่รู้ นะครับ คุณส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยอธิบายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงว่าหนึ่ง รัฐบาล นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ สอง พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองเห็นได้ยังฮะแตกกันเละตุ้มเป๊ะเลย สาม นิติรัฐนิติธรรมบางคนก็ไปอ้างว่าเอ้ยไม่ใช่นิติรัฐนิติธรรม นะอันนี้คือนิติสงคราม คือถ้าสมมติมีการเอาผิดผู้กระทำความผิดแล้วเรียกเป็นนิติสงครามมันเป็นสงครามที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ย คุณส่วนคิดว่ามันถูกไหมล่ะ ประเด็นคือเขาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน เป็นประชาชนเป็นคนธรรมดากระทำความผิด ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายถ้าไม่กระทำความผิดก็รอดไปแค่นั้นไม่มีอะไรมากทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะครับสมัยก่อนเขาเรียกผู้คุมกฎ คือตุลาการ ปัจจุบันก็เรียกว่าตุลาการเรียกว่าศาลเป็นผู้พิพากษาผู้ช่วยพิพากษาก็ตามลำดับที่ว่าไป นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะ ตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับตอนนี้มวยออกอาการละ นะเรื่องแจกเงินหมื่นเนี่ยมันตอบคำถามได้เลยว่าโดดหนีแจกเงินหมื่นออกอาการออกอาการอย่างทักษิณออกอาการละ นะฮะพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้เป็นไงออกอาการแล้วกำลังจะล่มแล้วไปไม่รอดแล้ว นะฮะซัดกันทั้งทั้งสามกลุ่มแบ่งไปสามก๊กซัดกันเองอ่ะ นะผลที่ออกมาเป็นยังไงผมก็ยืนยันฟันธง นะหมอดงหมอดู นะนักวิเคราะห์หมอเดา นะตั้งคำถามกันสารพัดเลย หนึ่งใครจะรักษาการ เขาเรียกว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไป สองเดือนไหนกันแน่ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมอธิบายว่าคนที่จะรักษาการ นะฮะนายกรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งสี่สี่ ระบุไว้ชัดเจนห้ามมีการกระทำความผิด กรณีการแจกเงินอายุออกมาแล้วมาแจกเงินพูดง่ายๆไม่อ้อมค้อมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวตามมาตราหนึ่งหกแปด นะฮะระบุชัดเจนว่า ให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งหมด นะครับ คนที่ไม่ได้ประชุมแต่ไม่ระงับยับยั้งก็มีความผิดด้วยนี่คือสิ่งที่ต้องรู้นะ และมาตราหนึ่งหกแปดระบุว่าไง ระบุชัดเจนเช่นกันฮะ บอกว่าถ้าพ้นจากตำแหน่งปุ๊บ เฉพาะมาตรานี้กระทำความผิดในกรณีนี้ให้ปลัดกระทรวงทุกกระทรวงมาประชุมหารือกันแล้วเลือกหนึ่งคน ทำการรักษาการนายกรัฐมนตรี และในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับจะเป็นใครอ่ะรักษาการก็แล้วแต่ เขาเลือกกันเองใครรักษาการรักษาการแล้วจะเป็นยังไง ใจเย็น เราผู้ชมก็ชมไป นะครับนั่นหมายความว่าก็ไล่ไปตาม step step นะฮะซึ่งทุกอย่างก็งวดเข้ามางวดเข้ามางวดมามวยก็ออกอาการละซัดกับอีลุงตุงนังอีลังตังนุงชุลมุนกันน่าดูนะฮะสหบาทาจากสหบาทาซัดกับอีลุตุบตับ องอิงคดีบานตะไทยเลย นะ ทักษิณจากเดิมเป็นผู้ล่า ตอนนี้เป็นผู้ถูกล่า นะฮะใครเป็นคนล่าประชาชนผู้ชมคนธรรมดาเนี่ยไล่ล่าไล่ล่าหาอะไรความจริง นะครับพอความจริงปรากฏขึ้นมา ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีพระดำรัสไว้นะครับความจริงชนะทุกสิ่งพึงเอาชนะความมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติ ความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิน พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิน พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย